เฮ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
อ๋อไอ้โล
ก็มันหมดไปซื้อที่ไหนอะ
เรามาดูช่างนัด
ตลาดโลใส่ไอ้เส้นเตี๋ยวใช่ไหม
ประกอบรถนะครับ นี่นะครับดูนะครับโอ้โห
จะดูที่มันทำน้ำจิ้ม
วิบวับมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูครับช่างนัดจะส่งรถลูกค้าแล้วนะครับ
ใช่ทำประมาณทำไม่กิน
ทำสีแล้วครับ
ก็ทำขาย
โอ้โหครับเงาตายหาเลยครับ เงาตายหาเลยครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะนะ
โอ้โหดูครับเพื่อนๆครับ ดูไฟซะก่อนครับ ไฟนี่วิบวับจริงๆครับโอ้โหช่างนัดครับ จ้าจ้าซะเหลือเกินครับ ใกล้เสร็จเต็มที่แล้วครับ คุณลูกค้ารอหน่อยนะครับ ช่างเพนก็มาช่วยหนึ่งคนนะครับโอ้โห
ธรรมดา
ธรรมดาครับดูครับโหหนีเมียมาช่วยนะครับ ลูกเราเต่าไม่เลี้ยงนะครับ อ๋อใส่ไม้อย่างแข็งๆครับ เมียบอกว่าถ้าเลี้ยงลูกได้มันใส่ไม้ก็คงจะดีครับ
ขยายบนแล้วป่ะ
ไม่ใช่บอกเหลือเกินแล้วด้วยจากนั้นครับยังไงครับ จะได้ตังค์ยังครับเนี่ย ใกล้แล้วครับจากนั้นครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห จากนั้นก็ขันแข็งมากครับ ไฟก็ไม่มีครับมืดครับ อ๋อนี่นะกำลังประกอบคันนี้ครับเป็น Isuzu TFR นะครับ เป็นรถลูกค้าครับ นี่ครับ บอบอย่างเดียวเลยครับ ไม่ไหวครับ
คันนี้ไม่บอบอหรอก
คันนี้มีเทอร์โบนะครับ
ทางนั้นบอกคันนี้มีโบปู้ปู้
ดูไฟนะครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้โห สีครับทำโดยช่างนัดนะครับช่างนัดกับบาดั้มครับ ไม่เคยคิดจะรับงานทำสีครับ วันนี้โดนมัดมือชกครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีวิวให้ดูแบบชัดๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟน้ำจิ้ม
รีวิวมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวสมเพียรโดนไม่ใหญ่เล่นงานนะฮะ นี่ครับ อยู่กับคุณปู่นะครับ คุณปู่สายซิ่งด้วยนะครับนี่ โอ้โหคุณปู่มาช่วยครับ ทำงานกันอย่างเร่งรีบครับ งานก็จะวิ่งครับ ฝนก็จะตกครับรถก็จะเสร็จครับ เอาทุกอย่างฮะ ชนะขันแล้วครับชนะขันแล้วครับ
คันน็อตครับ
ชนะกวนตีนนะครับ ผมไม่ใช่ช่องสุนทรนะครับ เขกกะโหลกเลยนะครับต่อกวนตีนนะครับ ขันกันใหญ่ครับโอ้โห นี่ครับดูไฟซะก่อนครับโอ้โห นี่ครับดูครับดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันชัดนะพี่ก้าไปอีก
สวยงามมากครับ ดูใกล้ๆแล้วได้ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห ยอดครับ นะครับงานสวยมากมายเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหนี่ขนาดกลางคืนนะครับ กลางวันจะสวยขนาดไหนนะครับผม แต่พรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
เราถ่ายคืนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายวันทีแล้วก็ลงคลิปเดียว นี่อะไรนะตัวนี้นะ
โอเคครับ
ติดตัวนั่นไหน ใส่เดี๋ยวใส่โรงเรียนนะครับ